เอ๊ะ เอ้า ทำไมเรามาโผล่ตรงนี้วะ <laughs> เอาละครับ เราก็มาอยู่ในเกม อ่า Little Nightmare ภาคที่สองนะครับ อี พี ที่สอง อ่า วันนั้นผมจำได้ว่าเราตกลงไปข้างล่างแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้ <laughs> เรามาอยู่ที่เดิมเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เราก็ดึงตรงนี้ใช่ปะ โอเค อ๋อ นี่ไง เนี่ย นี่นี่เราวิ่งไป เราจะไปจุดตะเกียงเว้ย แต่ว่าเราตกลงไปข้างล่าง โอเค เราจะตกลงไปข้างล่างนะ ห้ามจำตะแก ห้ามตกใจกันนะ โอเค เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> โหลดเซฟเดิมนะ แต่ทำไมมันมาโผล่ตัวที่อื่นวะ อ้ายา ก็ยา อ๊บ เอ้ยยา เอ้า ตรงนี้ ครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าเราจุดไฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่า จุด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  นี่ไงมันขึ้นโหลดนะ แต่ทำไมมันไม่เซฟตรงนี้วะ โอเค ขอเปิดคลิปอีกรอบนะครับ เอาละครับ เราก็มาอยู่ในเกม อ่า Little Nightmare อี พี ที่สองนะฮะ หลังจากที่เราไปเยี่ยมชมผีหลอก <laughs> บุป่าฝ่าดงไปค้นหาตุ๊กตาผีไปเผากัน สาม อี พี แต่ว่าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อ่า น้องหนูหมวกเหลืองของเราต่อนะฮะ เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะ ตามที่พูดไว้เหมือนคลิปที่แล้วอะ โอ้ คุณโนม เฮ้ย แต่ว่าเราเห็นโนม เราต้องตกใช่ปะ ครั้งที่แล้วเมื่อกี้ อืม เฮ้ย ไม่ตกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันหลากหลายขึ้นนะ เราได้เดินแบบซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้กระโดดปะ อ่า อ่า ตั้งท่า อ๊บ โอเค หยุดเขาไม่ได้จริงๆ คนคนนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ ช่างมืดซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ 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 ทางนี้เหรอ ใช่ น่าจะใช่ทางนี้แหละ เพราะว่าไอเนี่ยมันมีที่ให้หมุน ยังไงวะ อ๋อ โอเค อ๋อ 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 เฮ้ย แสง แสงอะไรอ่ะ เฮ้ย เรากระโดดข้ามไปตรงนี้เหรอ ทำไมอ่ะ มีแสง มีแสง เดี๋ยวใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อุ๊ย ติด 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 อ๋อ ผมเข้าใจละ เราต้องไปเปิดอันเมื่อกี้เว้ย แล้วก็มาให้ทันประตูปิดใช่ปะ น่าจะใช่ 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 โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ อ่า เตรียมพร้อมนะทุกคน <laughs> ไปกับผม ไป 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 วิ่ง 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 เฮ้ย เอ้ย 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 โอ้ โอ้ ในที่สุด <coughs> เรากลับคืนไม่ได้ใช่ป่ะ นี่คือกลับคืนไม่ได้ใช่ป่ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อยอ เฮ้ย โอ้ เอ้า ไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ใช่ นี่ไง แคปรูป แคปรูป แคปรูปไปทำปกคลิป ยอ นี่แน่ จอ อุ้ย เราสไลด์แบบเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้ ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนกันครับเนี่ย เฮ้อ เออ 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 เราต้องสู้กับมันเหรอ มันตัวใหญ่มากเลยนะ จริงดิ เราสู้กับตัวเมื่อกี้เหรอ ว้าว เฮ้ย ลาพันเซลเหรอ <laughs> เราเป็นตามหาองค์หญิงใช่ไหม องค์หญิงอยู่ไหมฮะ องค์หญิง ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง <coughs> ไงต่อ เดี๋ยว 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 เอ้า มันไม่ได้เหรอ อุ๊ What? โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ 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 <laughs> สำหรับที่ใครยังไม่เห็นนะครับ มองข้างบนครับ มองข้างบน มองข้างบน ดูดิ มันต้องขึ้นไปเหรอ เราขึ้นไปแล้วมันเข้าไม่ได้อะ เมื่อกี้ ใช่ไหม หรือต้องกระโดดเหรอ กระโดดช่อ นี่ไงมัน มันติดอ่ะ มันติด อุ๊ย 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 ได้ มี มีช่องเล็กๆ โอ้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้จุดไฟได้ใช่ปะ นี่แน่ โอเค นี่มันห้องน้ำของคนใช่ปะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เราสามารถเห็นฉาก ฉากต่อไปได้ด้วยเหรอ เราต้องออกประตูนี้ใช่ปะ เฮ้ย เหมือนมีอะไรเดินน่ะ โอ้ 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 ไม่ใช่วะ โอ๊ก ไฟ ผมว่าเราโดนแล้วเราตายวะ เดี๋ยวนะ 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 เราต้องตัดกระแสไฟก่อนใช่ปะ โอเค ปิดไปก่อน อ๋อ นี่ไง ฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ เราขึ้นไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ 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 โอเค โอเค นี่แน่ เฮ้ย มีเวลานับ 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 ต้องออกไป ต้องออกไป โอเค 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 โอ้ เดี๋ยวนะ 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 อันนี้ชนเหรอ ไปไหนอ่ะ ไปไหน โอเค เดี๋ยว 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 เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เราต้องไปรูนั้นเหรอ หรือว่าเราต้องไปฝั่งนี้วะ เดี๋ยว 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 อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มันน่ากลัวอยู่นะ อ๋อ รถ รถไฟ ต้องทำอะไรกับรถไฟปะ เชี่ย มีกระแสไฟอีกแล้วอ่ะ ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองนะ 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 โอเค โอเค เฮ้า มันไม่ได้อยู่บนรางรถไฟนี่ แต่ว่านะ เดี๋ยว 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 อันนี้ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้แล้วไงอ่ะ เดี๋ยว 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 <coughs> นี่มันมีแบบ เหมือนจัดวางมาให้เราต้องทำอะไรสักอย่าง อ่า เดี๋ยวนะ อ้าว โง่อะทีเนี้ย อ่า นี่เปิดได้ปะ ผมว่านะ เดี๋ยว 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 อันนี้เราเปิดได้ เชื่อปะ นั่นไง อ๋อ เข้าใจละ คือเราต้องไปอีกห้องฝั่งนู้นเว้ย เพื่อไปตัดไฟ แล้วก็ค่อยข้ามไปอีกรอบนึง น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็มีเวลาถอยเข้าไปอีกนะ ไอ้ห่า เดี๋ยวนะ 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 มันจับไม่โดนนะ โอเค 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 แล้วก็อันนี้เหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ มัน มัน มุมมองมันยากอะ มองมันยากอะทุกคน เดี๋ยว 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 ผมว่า โอเค โอเค ไปดิ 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 เห็นรูข้างบนปะ ผมว่าเรา เราต้องเข้ารูนั่นแหละ โอเค กลับมาที่เดิม <coughs> โอเค เหมือนกับทำให้เราเรียบร้อยแหละ เหมือนกับว่าเราต้องกลับมาที่เดิมนะ อย่างเงี้ย บอกเราแบบ ไอ้ชะ โอเค ไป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  มีเวลานับ มีเวลานับ ไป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 สิ ไปสิ เรา เราต้องผ่านไปฝั่งนู้นเลยนะ ทันไหมอ่ะ ทันไหมอ่ะ ทันไหม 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 ทุกคนทันไหม ทัน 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 อ่า เฮ้ย พอดีเป๊ะ คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น อืม จริงดิ แถวนี้มีอะไรให้เล่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวนะ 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 ผมรู้สึกว่าห้องที่สว่างที่สุดห้องนี้มัน อืม ไม่มีอะไรมั้ง น่าจะไม่มีอะไรจริงๆแหละ เดี๋ยวค่อยไปดู ว่ามันให้ทำ achievement อะไรบ้าง ค่อยกลับมาทำก็ได้ โห มุมกล้องเปลี่ยน โห เดี๋ยวนะ อันนี้ร่วงปะ ร่วงปะ โอ้ โอ้ เราต้องเข้า อ๋อ ตาย เหรอ จริงดิ ฮะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ คือเราอยู่ในฝันใช่ป่ะ แล้วก็เราห้าม ห้ามอะไรเนี่ย ห้าม ห้ามอะไรวะ เขาเรียกว่าห้ามอะไรวะ ห้ามโดนแสงเหรอ จริงดิ มีแบบนี้ด้วย โอเค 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 เงียบเงียบไปทุกคน ไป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  ไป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  ไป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 สิไปสิโอเคโอเคโอเค ไม่ไม่ผมว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดแน่เลยอ่าอ่าอ่าโอเค โอเค โอเคอยู่ก่อนอยู่ก่อนเงียบก่อนเงียบไปก่อนโอเคโอเคไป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  โอ้ยไงต่อเนี่ยหลังจากเนี้ยไงต่ออ๋อผมเห็นแล้ว <coughs> เนี่ยตรงนี้แหละ โอเค ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะตรงนี้ไม่เห็นเนาะโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปีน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  เฮ้ยมันมีแบบแบบนี้ด้วยเหรอ อ่าซ้ายขวาทุกคน ไปซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ ขวาลายซ้ายดี โอ้ ทางตันเหรอไม่นี่ อ่าเดี๋ยวนะ มีห้องให้ไปต่อด้วย โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ไอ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 นี่อีกแล้วอีไอเกอิชา ที่อยู่หน้าหน้าไตเติ้ลนะ ห้องนี้ให้ฟาร์มเหรอ เกมนี้มันฟาร์มได้ด้วยเหรอ โอ้หนืด หนืดหนืดน้ำมันน้ำมันหนืด โอเคขึ้นไปดูก่อน อันนี้มันกระโดดได้ปะ ย่อ ดูไร้สาระดู อันนี้ปิดได้ปะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเออ โอ้ย <laughs> น่ารักน้องน่ารักออกไงดีเนี่ยไอ้บ้า ออกไม่ได้ ออกไม่ได้โอ้โอ้ได้แหละ <coughs> โอ้ยเจ็บ เสลดติดคอ <laughs> เดี๋ยวเราอุ๊บเดี๋ยวนั้นเผื่อลุเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอเค ไปครับ ไปครับไปครับไปครับ ไปเลยเหรอ จริงนะจริงนะจริงนะยังไม่โกหกกันนะ เออ <gasps> น่ากลัว ขนลุก โอ้ผมผมขนลุกจริง เออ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 ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ ผม ผมว่า ผมว่า เอา เออ ไม่อะ ทำไงอะ ไงอะ ขนลุกขนลุก ไม่นะไม่นะ ผมอยู่ไหนตอนเนี้ยผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน ไงต่อไงต่อ เชี่ย ทุกคน อ่า เอาเป็นว่า ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวผมกลัว เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ